ครับมาชมกันต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนกว่าแมคโครจะเคลียร์พื้นที่ ได้นะครับ ส่วนฝั่งแมคโคร ฝั่งนู้นก็ กำลังรอตักดินให้รถดำ แต่รถดำยังลงไปไม่ได้ครับ รถดำยังลงไปไม่ได้ ต้องรอให้แมคโครเคลียร์ทางได้ก่อนนะครับ วันแรกก็อาจจะเป็นอย่างนี้แหละทุกทีมงานครับเหมือนฝั่งทางบ้านไพศาลครับ กว่า จะปรับพื้นที่ขึ้นได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ บางทีมงานใช้เวลาครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงหนึ่งบ้างครับ นะครับ เถ้าแก่ต้องมาประกบเองครับ นะครับ แมคโครต้องมาเคลียร์ดินจากข้างบน ดันไปข้างล่างนะครับ นั่นก็ต้องปรับแบบนี้แหละครับ แมคโครด้านล่างก็รออยู่ครับ คนหาปลาก็หาไปนะครับ นี่ครับคืออุปสรรควันแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ วันนี้มีแคทมา3 คันนะครับ มีซานี่อยู่คันหนึ่งนะครับ พอแมคโครเคลียร์ดินมาได้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของรถไถ นะครับ ครับ นี่คือหน้างานของรถไถต้องเคลียร์พื้นที่แบบนี้แหละครับ นี่ครับ นี่คือรถ ของ เถ้าแก่ครับลูกสาวเถ้าแก่ คันสีม่วงครับ มาจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ รถมาจากอู่สงวนศักดิ์นะครับคันนี้ นะครับ ก็อู่สงวนศักดิ์เป็นชื่อดังแห่งวงการรถดำนะครับ ของภาคอีสานของเรานะครับ นี่คือรถลูกสาวเถ้าแก่ ของแท้ครับ นะครับ ครับ คลิปนี้อาจจะจบลงด้วยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าความจุมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าความชัด มันจำกัดนะครับ ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ นี่ครับ ครับ ยอมรับว่าเถ้าแก่นี่ทนทานมากครับไม่มีความร้อนอะไร ไม่มีความรู้สึกว่าร้อนอะไรเลยเนี่ย โอ้โหนะครับ
เสร็จแล้วมันทำตรงนี้ไว้สองเลย